ที่SACICTจัดงาน ในครั้งนี้นะครับนี่ Andaman Craft Festival ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับที่เราอย่างที่เราพูดคุยกันไปแล้วว่าภูเก็ตก็เป็น หมุดหมายของนักเดินทางและนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกจากการสำรวจ ปีที่ผ่านมาก็เป็นเป้าหมายที่ได้รับยอดนิยมโดยมีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในจังหวัดภูเก็ตอ่ะจากฐานข้อมูลก็ประมาณ สามล้านคนนะครับและคิดจากการจับจ่ายใช้สอยด้านงานหัตถกรรมประมาณคนละประมาณหกร้อยกว่าบาทหกร้อยเศษๆเนี่ยเมื่อนำไปคูณกับ จำนวนของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้านบาทโดยประมาณนะครับโดยคิดรายหัวประมาณหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทบวกลบนิดหน่อยครับ ซึ่งเป็นเป็นฐานข้อมูลจากการสำรวจที่ผ่านมาครับผม ส่วนภายในงานนั้นก็จะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปและการจำหน่ายสินค้างานหัตถกรรม จากในพื้นที่และพื้นที่ฝั่งจังหวัดอันดามันน่ะก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทที่ตั้งเป้าหมายไว้ครับจากนักท่องเที่ยวครับผม
ในการดึงบัวขาวทำไมทำไมถึงดึงบัวขาวครับ
ครับในส่วนของ SACICT นะครับที่มีภารกิจด้านการส่งเสริมงานศิลปะหัตถกรรมเนี่ยเราก็มีนโยรับนโยบายมาจากกระทรวงแล้วก็มีแนวคิดว่า คนกีฬานะครับกลุ่มของกีฬาเนี่ยก็เป็น Soft Power ชนิดหนึ่งที่มีคนนิยม จำนวนมากSACICTจากเดิมที่SACICTใช้ เซเลบหรืออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่เป็นคนดังเราก็มุ่งมาที่คนในกลุ่มกีฬาที่มีที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับเพื่อจะใช้พลังของคนกีฬาเนี่ยช่วยในการขับเคลื่อนและผลักดันงานศิลปหัตถกรรมให้เป็นคราฟต์พาวเวอร์อีกด้านหนึ่งครับ
มีมีนโยบายกับมวยและกีฬาชนิดอื่นไหมครับมีจะมีพอจะมีแนวมองมองไปกีฬาชนิดอื่นไหมครับ
เบื้องต้นตอนนี้เราเราประสานไปที่มวยโดยคุณบัวขาวบัญชาเมฆก่อนแล้วก็รวมทั้ง ผู้บริหารของประสานการร่วมมือระหว่างผู้บริหารของเวทีมวยราชดำเนินเพื่อในการจัดกิจกรรมร่วมกันและในอนาคตต่อไปก็ทางSACICTก็พยายามประสานกับกีฬาทางด้านอื่นๆอาจจะเป็นฟุตบอลหรือกอล์ฟหรือวอลเลย์บอลอะไรลักษณะนี้ก็จะมีในโอกาสต่อไปครับแต่ตอนนี้เริ่มต้นที่ fighting ฮะมวยไทยก่อนครับเป็นลำดับแรกครับ
บอกยังไงครับบัวขาวใส่ใส่กางเกงขึ้นไปบนเวทีเนี่ยบอกยังไงบ้างครับ
จะมีกางเกงผ้าไหมไทยผ้าไหมตัวเลขของโลกที่ปักด้วยครูปิยนุชโดยให้ บัวขาวใส่ด้วยครับผม ในวันงานที่ สิบสอง ขอเชิญทางพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ กางเกงมวยที่เป็น Soft Power ยังไงก็คือหมายว่าเป็นบุคคลเนี่ยทางด้านกีฬาก็คืออย่างบัวขาวเนี่ยก็เป็น Soft Power อย่างหนึ่งที่เอามาสวมใส่ที่จะใช้พลังของเขาในการดึงหรือผลักดันให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพไปสู่เศรษฐกิจชุมชนซึ่งเป็นชาวบ้านในการผลิตผ้าไหมหรือผ้าไทยพื้นถิ่นอย่างที่จะมีอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยครับ เพื่อให้ประชาชนนั้นมีรายได้ตามวัตถุประสงค์และภารกิจของกระทรวงพาณิชย์และก็สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย
อนาคตอันนี้เกงมันจะใช้งานได้จริงไหมคะ
ทาง SACICT เชื่อมั่นว่าใช้ได้จริงและเราลองไปติดตามดูครับนี่มีตัวอย่างอยู่ด้านซ้ายนี่เลยครับครับผมใช้ได้จริงครับ
ขออนุญาตเสริมนะคะที่บอกว่าเอ่อทำไมเรามองว่าเป็น Soft Power กางเกงมวยเนี่ยเรามองว่าค่ายมวยไทยที่อยู่ในประเทศไทยเองเนี่ยตอนนี้ทุกคนผู้หญิงหรือคนต่างๆเนี่ยก็หันมาออกกำลังกายโดยกีฬามวยไทยอะค่ะและแถมกีฬามวยไทยก็มีชื่อเสียงระดับโลกตรงเนี้ยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่สะท้อนความเป็น Soft Power ได้อย่างชัดเจนแล้วก็เริ่มต้นโดยเราเลย kick off ที่กางเกงมวย ก็ต้องดูตลาดว่าถ้ากระแสตอบรับคืออย่างที่เราคุยกับทางเวทีมวยราชดำเนินเนี่ยอย่างไม่ว่าจะประธานาธิบดีมาครงมาอย่างเงี้ยคือคนดังๆมาเนี่ยที่มาเยี่ยมเวทีมวยเนี่ยค่ะก็จะคือเราก็จะมีกางเกงมวยที่เป็นรุ่นพิเศษที่จะเป็นรับกับแขกบ้านแขกเมืองอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ หรือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยที่มาปุ๊บคุณได้ไปแล้วมีชิ้นเดียวในโลกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ประมาณ
เรียนถามเลยค่ะเรื่องของเวิร์กช็อปอะค่ะที่แจ้งว่าจะมีให้แบบ tourist แบบว่าร่วมอะค่ะมีอะไรบ้างคะที่จะ detail เวิร์กช็อปที่จะให้
ค่ะ
เวิร์กช็อปที่ภูเก็ตใช่ไหมวันที่สิบสองก็จะมีผ้าบาติกซึ่งเป็นผ้าพื้นถิ่นอยู่ในนั้น
มีหนังตะลุงค่ะ
หนังตะลุงและก็งานปักที่ครูปิยนุชเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งแต่เพียงแต่ว่า
ได้ลอง
งานปักนี่ถ้าจะทำสำเร็จเป็นภาพสมบูรณ์เนี่ยมันต้องใช้เวลานานแต่อาจจะเป็นรูปเล็กๆน้อยๆให้รู้จักวิธีการแล้วก็ความมีสมาธิและขั้นตอนในการทำแค่นั้นครับลักษณะการสร้างกรอบการเรียนรู้เฉยๆครับ
ค่ะวันวันที่ภูเก็ตมีเลยค่ะตัวละสี่ร้อยเก้าสิบบาทเป็นครั้งแรกที่วางขายค่ะจะระวางขายวันที่สิบสองเลย
ใช่ครับ ตัวละสี่ร้อยเก้าสิบบาททำจากผ้าผ้าไทยกับจากชุมชนอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็คือชาวบ้านก็จะได้มีรายได้ ในการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากด้วยครับ
นอกจากในงานเรื่องนั้นนอกจากเรื่องเวิร์กช็อปแล้วเนาะก็จะมีเรื่องอาหารนะคะนักท่องเที่ยวก็จะได้ลองตำส้มตำทำขนมครกผัดไทยแล้วก็ชานมที่ตอนนี้กำลังว่าเป็นเครื่องดื่มที่ฮิตที่สุดตอนนี้ค่ะคือเราก็จะมีพวก Soft Power ในเรื่องของอาหารเชื่อมโยงไปด้วยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ